อายุจักปีแล้ว
ทายบ่ถึกแล้วยาย
เดาเดา
สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับตอนนี้เราก็มาเบิ่งนะครับนะ
เอาเดาเดา
ได้เวลาเที่ยงแล้วเที่ยงแล้วนะครับ ถ้าเกินนี้ก็ไม่ได้นะครับทนไม่ได้อายุเยอะแล้วเบาหวานเพิ่นสิขึ้น ให้ทายอายุบ่ครับ
ได้เนอะ
ประมาณห้าสิบเจ็ดประมาณนี้
หกสิบกว่า
บ่ เรายังหนุ่มอยู่เลยเนาะ ใช่ไหม อืมนี่บ่
ชายค่อยนั่นสะ
หกสิบ
หกสิบบ่ยาย
เก้าหกสิบเจ็ด
ชายค่อยนั่นสะ
ทายเจ้าบ่
อยู่แล้ว
เจ้าวังหกสิบสี่หกสิบห้า
เจ็ด
อืม
มันแห้งไก่
บ่
ห้าห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด เอออันนี้เด้อครับ
สิบห้า
ตอนนี้กลัว
หกสิบ
ห้าสิบกว่า
เอาเรายัง
มันเป็นหนังสือมันบ่จัก
ฮะ
สี่สิบปลาย
เป็นหนังสือมันจักอายุ
มาย่องเจ้าซื้อ
จะเกิดพศอะไรยัง
มาใส่สิบเก้า
สิบเก้า
เพราะว่าย่องเจ้าอีลาเพราะก็จะกระลุกน้ำเจ้า
โอ้
ลงคลิปแล้ว
อืม
เพราะก็จะว่ากระลุกน้ำเจ้าอีลา
แล้ว
ห้าสิบแปดปีนี้ ป้าอีน่าเนี่ยเดี๋ยวเขาว่าเรา
บางคน ป้าเดี๋ยวสิพา เอฟ ซี เบิ่งกับข้าวมื้อนี้นะครับ
เขาว่า
มีหยังครับตอน
มันจะ
เที่ยงนะครับนะ
ข้าว
นี
กินแต่แมง่โซนไหนละ
หกสิบแล้ว
ป้าแมงซอนเนี่ยใส่ชื่อบ่ อืม
เออ เขาไทยเยอะ
อ๋อ
เขาได้หลายแล้ว
เขาเปิด YouTube ล่อก็มีนะ
นั่นล่ะ
ได้เทื่อทางสีบ่ ผมบ่เคยเฮ็ดผม
ที่ผมได้เหมาะกว่าของเขาอีก
มันเป็นคะน้าเบิ่งคะน้ามันคือสิมีเนาะ
เขาเขาจะจอดไม่ใส่เขาว่า เฮ้ยจอดมันไปเหรอ
ตอนนี้นะครับนะ
มันไปใส่
ไปรับจ้างมันไปอย่างบ่มันไปรับจ้างมันจะคุยนะคะ
อันนั้น พวงมาลัย
เอาสนใจเหรอ
นี่ เฮาก็สิมาสัมภาษณ์พนักงานลุงศรีนะครับนะ เป็นไดแซ่บบ่ครับ
อร่อย อย่างก็อีอีอย่างก็
บัว
บัว
แมงแมงหยังก่อนเฮ้อนี่ เขาเอิ้นแมงหยัง
ยังซ้อน
แมงจีซอนเนาะภาษาเนาะ
สอน
ซ้อน
เป็นอาหารพื้นบ้านนะครับ
อันนี้แมง
ทางภาคอีสาน
อันนี้แมงตับเต่า
แมงตับเต่าลูกทั้งหลังเป็นตะสร้างแม่นแมงตับเต่า
แดกมาแดกกับข้าวกับสิเบิดแล้ว
อืมห่อห่อมาจากบ้านหมอนะบ่
มันรู้นี่หกสิบดิบเบิดอะไรของ
ห้องมาแต่บ้าน
อืม
นี่ของหวานเจ๊
นี่ครับ
นี่โม่นะ
เป็นญาติพี่น้องลุงศรีนะครับเพิ่นมาซอยดำนานะครับนะ ช่วงเช้าก็ซอย
เอาไปลงไว้ไว้แล้วค่อยจะเบิ่งค่อย
ช่วงเช้าก็ อยู่ฟากทางพุ่นเนาะ ลุงศรีนี่จะมีนาสี่ห้าที่นะครับนะ เพราะว่า
เขาจะมาถามซื้ออยู่วะ
อัน
ก็นี่ก็ยังถามซื้ออยู่
แล้วก็สวนอีกเพิ่นอุบอิบไว้ก็หลายบ้องอยู่แต่ว่าผมก็บ่บ่เว้าดอกครับเพราะว่าผมก็สิ
ลุงก็จะมาซื้อที่อยู่นี่เหรอ
บ่ ผมสิมาขอนอนอยู่นี่ล่ะ <laughs> ยามเมียให้ <laughs> เอาหลังจากกินข้าวอิ่มพักจักหน่อยนี่ก็สิเฮ็ดหยังต่อครับนี่
ดำนา
อ๋อโปรแกรมต่อไปนะ
โน่น
อ๋อ ป่าบอนบุดๆๆก็แม่นมีแยงเนาะจังซี่เนาะ บ่
ปลาเข่งน้อย
เข่งน้อย เป็นได้ใส่ใส่กบได้อยู่บ่จังซี่
ได้อยู่ไหมยังบ่ใหญ่
โอ้เมื่อวานผมมาเลย
อืม บ่
โอ้ได้กบตัวใหญ่
<coughs> แก้วว่า
มัดใหญ่ปีนี้แหละ
โอ้ยบ่แซ่บใหญ่หลายก็ได้
อาจารย์ขอที่แกงกบนี่เด้
มันต้องสำทรง
เฮ้ยประพัด
โอ้ยจะจะบ่เมา
กบนะ ผม
อืม
กบ
ค่อยกินมาเบิดแหละ
แกงนะเจ๊แมลงกับสิแกงอี
คั่ว
เข้า
โอ้แกงลูกมัน
คั่วเนาะ อ้อม
แกงลูกมันจะทำไม
นี่คือบรรยากาศช่วงเที่ยงนะครับนะ
เข้าอยู่คนยังน้อยหลายเข้าเห็นนะ
นั่นบ่
ถ้าถึงเวลาถ้าถึงเวลานี่ก็บ่กินก็บ่ได้แม่นบ่กินข้าวนี่แม่นบ่ เบาหวานสิขึ้นแม่นบ่ วิ่งเก้าเมาหัวก็ไปเต็กแล้วเนาะ
ถึงเวลา
นี่ละเบ้อเขาว่าผู้สูงอายุนะครับ
เส้นเลยได้พอเป็นเบาหวาน
อืมแต่ก็แข็งแรงได้ยันทนแดดทนฝนได้เป็นเครื่องมือดำนานี่
พอดำหน้าเก่งนะ
อืม ด่าผัวได้เก่งอยู่บ่
เดี๋ยวด่าเพื่ออะไร
บ่ อันเว้าน้ำผัวเด้ๆแต่อันตอันเอิ้นผัวมากินข้าวนี่เว้าแนวใด
ว่าอย่างเงี้ย
ที่รักบ่
ที่รัก
จ๋าจ้าจ๋าไม่
ที่รัก
ที่รักมากินข้าวจ้า
เอ้ยเนาะก็อยากเบิ่งผัวเจ้าเด้เนาะ
ว้าวเคยได้แล้วมีแต่จ้าจ๋าจ้าจ๋าอะไรเนี่ย
บ่เคยด่า
แม่นบ่ มากินข้าวแล้วแม่บ่กัดแข้วยุ่มคนบ่
แล้วบ่เคยด่าแล้วคำเขาบ่ได้เห็นให้ด่าทุกคนคือ
บ่ได้เคยด่าผัว
แม่นบ่
เออ
เด้อ
อื
เขาบ่ได้เห็นให้ด่าที่ไปด่าเห็นหยัง
ม นั่น
พอจะได้มันจะเบิดก่อน
ลุงปู่ก็ยังไม่ได้เคยเว้าจักเทื่อทุกคนคือ
บ่
สร้างได้ผัวค่อยบวช
เออคนยังไม่เคยเว้าลุงปู่
ที่รักบ่ แบบคือจัง
เขาบ่พาเว้านี่แหละ เขาบ่พาเว้าก็บ่เว้า
แม่นอีหลีได้มันมันบ่เป็น
ฮะเขาบ่พาเว้า
เว้าลูกกับเว้ากับลูกกับผัวนี่มัน สิขี้ดื้อแนวใดก็อย่าผัวฮะ
บ่เขาหายเขาก็บ่
เว้าบ่ดีมันก็
นี่แหละ
มันมันเป็นแบบ
แบบหายแล้วเขาบอกป้าเขาเจ้าเขาหายแล้วเขาบอกป้าแล้วก็แล้ว
อื มมันก็ต้องแบบเว้านำกันดีๆเนาะผิดแนวใดก็อย่าอย่างนั้นอดเอาในใจ
โอ้ข่อยเลี้ยงหลานสามคนละเด้อ เอาไปเบิดแล้วก็ยังไม่ไปดำนานี่
อ
ตายทั้งเบิดื
ม ฮะ
สาวคอย
ทำห้าวแล้วก็เสยไผ่เสยมันบ่ค่อยได้
แล้วผู้นึงก็รับเรียน
แม่นบ่ครับ บัดนี้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดใดอัน คันแม่นเศร้าเครียดนี่เฮ็ดใดเว้านำกันคือเก่า
ปากเดียวรู้แล้ว
เออ
บ่พอหานาที
อืม
หายกะ
บ่ ผมนี่มีวิธีกำจัดเมียได้ง่ายๆได้
ก็สิให้นะนะคนจะของเขาโบ
บ่ปากบ่ติง
คอยเลี้ยงผัวคนบ่ได้นะ
เนาะตาค่ะ
เว้นระยะห่างเข้าใจบ่เว้นระยะห่างคืออันยันติดโควิดนี่นะ
ตามเรื่องความกินของเขาโบอะไรนะพี่จ๊ะ
อยู่คนละห้องจบมื้อเช้าพู้นแล้ว อืม มาแล้วครับแนวร่วมลุงปานผัวยายสั้น สงสัยหิวข้าวนะครับขับรถมาอย่างเร็วเลย
พอแล้ว ในสี่สิบ
โอ้ไปไปเมื่อกี้นี่ฮะ
ไปเช้านี่แล้ว
สุดยอดหลี สี่
แม่ไปเอามาได้ถุงไทยข้าวนะเขาไปเอามาให้เด้อ
สี่สิบมัดนี่มันจะ
นะครับขอโทษ
เกือบสองไร่ไปเลยเนาะ
บ้านหอยนะคะบอก
ดำสี่สิบมัดนะ
ถึงมาพี่สิเข้า
แต่แบบรู้ที่ข่าวที่ไว้เออ
นี่ลุงปานเราก็มาแล้วนะครับนะ
เข้าก็ร้ายอยู่พี่นะ
ก็พนักงานก็ค่อยขย่อยขย่อยเข้ามากินข้าวทีละคนทีละคน ก็เป็นบรรยากาศอบอุ่นอบอุ่นแบบชาวไร่ชาวนานะครับนะ ช่วงเที่ยง
ถึงมาโลด
บรรยากาศในนี้มันได้นะครับ
หากินอาหารในสั้นอยู่มันนอนก็เอามา
นี่น้ำก็ไหลจอก อืม
กินหาเลี้ยง
เบาซ่อนนี่จังหน่อยนี่ผมเบาคันแม่เพิ่นได้ขึ้นมากินข้าวแล้วเพิ่นก็สิลงไปพักผ่อนจะรับ
บ่มีเปรซื้อดอกเนาะ
บ่มีกันรับครับในท่านละ เพราะว่าผมเจาะมาเบิ่งลายเทื่อแล้ว ในนี่นะ นี่นี่นะครับ นี่ต่อไปนะครับเนี่ย
ยังหลายทบอสักบาท
ที่ได้ยินจอกนั่นก็คือเสียงน้ำไหลลงสีปล่อยมา พอถ้าบ่ปล่อยมามันมันสิ
ข้าว ข้าวอันนี้มันเบื่อบ่
เข้าตัวนี้
มันมีของดีบ่จ้ะ
ก็เอาก็เอารถรถไปยาก
ยัดฝนตกห้าม
ก็ จะหมดหาโมงวัดข้าวนะ
อืม เรายังสิมาบ่ลุงปานนะ อ๋อ
วงปานพ่อหอยนะฮะ
โอ้ยนี่เด้นั่นเดียว
เอาเอาเอาว่าเรื่องเรื่องเรื่องผัวเนาะ สิให้โอกาสอันนินทาผัวได้ อันเฮ็ดได้ก็จังอัน ได้ไปเจอกันกับผัวคนนี้ เฮ้ยยายเขาเว้ามาเดี๋ยวผมสิเว้า
ไปเที่ยวงาน
ไปเที่ยวงานบ่
เออทำไมตะกี้ตะกี้ผู้นางบ้านตะงอย
ซ้ำ เออเจอกันแม่นแม่นบ่
เออยิ้มเขามาหาเรื่องคำคุยเดียวเลยเหรอ
อืม
มาพี่ละ
ยังยัง
นะ
ลาดปะอะไรแล้วก็อีก
เรื่องเสร็จแล้ว
โอ้
เมื่อไรบ่
เขาดองค่อยสมัยนะฮะ
โหคนทำผัวใส่หมวก
สองเทื่อพอดีสามพัน
หน้า
เท่าไหร่นะ
จะเสื้อแน่
อันเลย
ค่าดองค่อยเอาสองเทื่อพอดีได้สามพัน
เทื่อแรก
สมัยค่อยเอาฮะ
เทื่อแรกเท่าไหร่
สองพันสี่เทื่อสองหกร้อยพอดีสามพัน
สองพันสี่ โอ้
ลูกกกข้อกับกินยังเกิดอื่นพศยี่สิบเจ็ดคือเอา
ดาว ดาว ดาวแสดงว่าเล่าดาวเป็นบ่
เงินดาวหรือเงินสดนี่
เงินสดนี่แล้วมันหาแล้วแล้วปะเดี๋ยวปะแล้วก็ลบเอาไม้ก็แตก
ค่าดอง
โอ
ไม้ดี
โอ้
แต่งใหม่เออได้ผัวสองคนค่ะ
้แต่งใหม่เนาะ
ฮะ
ได้ผัวสองคน แต่งสองเทื่อได้ผู้เดียวนะ
ผู้เดียว
แสดงว่าสองคนแหละ
ผัวคนเดียวกันแต่งสองเทื่อ แสดงว่าผัวเจ้านี่ขี้ดื้อขนาด
โอ้ดื้อแล้วน้องเมียตามเมียนกว่าตาเมินตารถอันนี้หันตาเมินสองไอ้น้องตารถกับตาเมินค่ะ
อืม อืมเอามาถามเสื้อดำเนี่ย อันผัวคู่มือนี่เฮ็ดได้จังได
เออมีเซอร์ไพรส์ลุงเดียวด้วย
เป็นทหารพรานอยู่บ้านโคกสูง
ไผเจ้าบ่
เออผัวเรา
ผัวเหรอ
อ๋อ
ผัวเราเป็นไอ้ผัวคอย
มาขึ้นไป
มาแล้วผม
ขึ้นไปก็เห็นเดียวแต่พ้นแล้ว
อืม
ซูมใช่ไหมซูมใช่ไหม มันไปมานะ
โอ้มี โอ้ยสม เพิ่นเพิ่นเป็นทหารพรานเนาะ ไปเห็นสุดสุด เห็นสุดเขารถใจอ่อนเลยแม่นบ่
หมักแล้ว
ตะกี้ตะกี้นะ
จะเอาเจ้าเจ้า
ได้
เจ้าไปเห็นนี่มักเลยแม่นบ่ เอาเลยแม่นบ่
เขาบอกแล้ว
ผู้ว่าตะกี้ผัดบ่ได้ขี้ดื้อคือคุมือนี่เนาะเขา
เขาไม่ได้เอาเลยแล้ว
อืมโอ้
คุยเดี๋ยวตั้งปีพูดแล้ว
นี่คือคุมือนี่นะผู้ว่า
คุยได้เป็นปีบ่บ่
เขาก็งามพร้อม
เขาก็เที่ยวมาหาตลอดแม่นบ่
โอ้ยเขางามเขาเรียบร้อยเขาบ่ได้นั้นเด้อตะกี้
เดี๋ยวนี้สกปรก เออเล็กน้อย
เอ้ย
ว่า
เดี๋ยวนี้ผัดสกปรก
ใส่สุดทหารเต็กแล้วนอนลงสีเนาะแห้งรอแล้ว
หล่อให้เด้อผัวคอย
อืม
ตะกี้ก็ว่าสุดยอดหมดแล้วเนาะ
เบิ่งเพิ่นนี่ละเพิ่นนี่ละบ่
บ่าวบ่าว
จัดการเลยแม่นบ่
ต้องปีพูเด้อ
พ่อบ่ได้เกิดบ้านนะวันนี้ได้พ่อก็เกิดบ้าน
เอ อจังใจอ่อนหาแม่นบ่
เด้อ
นี่
อืม
พ่อก็เกิดบ้านบึงตำบลบึงควายพุ่นเด้อ
แม่นบ่ยาย
เออ
ข้อยอยู่บ้านหัวไปใหญ่หรือ
ข้าวคนอยู่บึงควายเจ้าหาบ้านสามีบ่
เอาจักผู้ใดมานะครับนะ
พ่อหาอยู่บ้าน
หน้าตาแปลกๆโอ
บึงควาย
้
โอ้ยแขกที่ไหนมาไม่เห็น
ไทยก่อนไม่ย่อ
ทานข้าวค่ะ
เอากะ
เป็นโอนี่มาบ่
ไทย
กินปลากันเล่นไป
กระจบการสัมภาษณ์ซะก่อน
เดี๋ยวเมื่อยท่าละ
สวัสดีครับ
มาเห็นหยังอยู่นี่นี่
ผมมาดำนาครับ
เออเจ้าดำหน้าเป็นอยู่บ่ข่อยบ่เชื่อเจ้าเจ้าต้องไปดำให้ข่อยเมืองข่อยจังสิเชื่อ
ป้าโซ โอ้ยมาแล้วครับยายสั้น
แน่ของหวานมา ใส่บ่ให้ข่อยมากินตำบักหุ่งข่อยคือบ่เห็นตำหุงนะใจมี่ไม่ตำหุงแล้วล่ะ
แต่บาง ไปกราบ
น้องหนูนาก็มาแล้วครับมาสมทบแล้วครับ
ปลาทู
ก็
กับข้าวในวันนี้
มาอนอัว
อันนี้มีของมาฝากค่ะ
กล้วย นี่ ผัก ผักพาย
ผักพาย
ช่างก็เอาไปปลูกเหมือนดำนาไง
ตำหุ่งเด้เนาะ
เอ๊ะเขากินยังไงผักพายนี่ฮะ
ตำแล้วแม่
อืม
ตาคุยตำหุ่งเด้
ไปกินอยู่ในน้ำอ้าย บนเรือ
เฮ้อ
ลุงสี
ฮะครับผม
กล้วย
โอ
นี่น้องก็
้ยขอบคุณครับ
เอาของมาฝากลุงสี
มา
โอ้บายเต้
กินได้กินข้าว
บายเต้ไม่
ดีนะที่เป็นกล้วยอบแห้งนะ
มาจะอิวมา
บายเต้ไม่จะมาดำนาช่วยป่ะ
มันดำอู้ดำเสร็จแล้วบ่
ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ